Digital Input and Output นะครับ เราจะทำการ from machine import pin แล้วก็ from time import sleep นะครับ แล้วเราก็จะกำหนด button นะครับ หรือว่าปุ่มกดนะครับ ไปที่ขาที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ เป็น input แล้วก็ แอล อี ดี นะครับ ขาที่ ยี่สิบหก นะครับ เป็น output ในส่วนของ while true นะครับ เราก็จะสร้างตัวแปร state ขึ้นมานะครับทำการเก็บค่า button value หรือว่าเก็บค่าการกดปุ่มของปุ่มนั่นเองครับ แล้วก็เขียนเงื่อนไขนะครับว่าเมื่อทำการกดปุ่มนะครับ ให้ แอล อี ดี value เป็น หนึ่ง หรือว่าติดนั่นเองครับ แล้วก็ print state ออกมานะครับ แล้วก็ else นะครับ ก็คือนอกเหนือจากนั้นนะครับ ก็คือเมื่อไม่ได้กดปุ่มนะครับ ก็ให้ แอล อี ดี เป็น value ศูนย์ หรือว่า แอล อี ดี ดับนั่นเองนะครับ แล้วก็ print status ออกมานะครับ แล้วเราก็ทำการ หน่วงเวลาไว้ ศูนย์จุดหนึ่ง วินาทีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการทำงานกันเลยนะครับ เมื่อทำการกดปุ่มนะครับ แอล อี ดี ก็จะ ไฟติดนะครับ เมื่อทำการปล่อยปุ่ม ก็ทำการปิดไฟนั่นเองนะครับ Digital Input นะครับ เราจะทำการ from machine import pin เข้ามาแล้วก็ from time import sleep นะครับ แล้วเราจะสร้างตัวแปร button นะครับ ให้เก็บค่าของปุ่มกดขาที่ ยี่สิบเจ็ด ให้กลายเป็น input นะครับ ก็คือครับปุ่มสีน้ำเงินของเรานะครับ ปุ่มสีฟ้า แล้วเราก็จะทำการนะครับสร้าง while true นะครับ ในส่วนของ loop while นะครับ เราก็จะสร้างตัวแปร state เข้ามาเก็บค่าของ button value นะครับ ก็คือค่าของปุ่มกดนะครับ แล้วเราจะพิมพ์ค่าของปุ่มกดออกมานะครับ ก็คือ print state แล้วก็หน่วงเวลาไว้ ศูนย์จุดหนึ่ง วินาที เพื่อไม่ให้มันทำงานเร็วเกินไปนะครับ อ่าแล้วก็จะมีนะครับตรง print ออกมานะครับ ก็คือค่าหนึ่งนะครับ เมื่อยังไม่กดปุ่มนะครับ แต่ถ้าเรากดปุ่ม มันจะกลายเป็นเลขศูนย์นะครับ อ่า ปล่อยปุ่มเป็นเลขหนึ่งกดปุ่มเป็นเลขศูนย์นะครับ ท่าน input นะครับ เราจะทำการ from machine import pin นะครับ แล้วก็ from time import sleep นะครับ แล้วเราก็จะกำหนดตัวแปร e แอล อี ดี นะครับ เป็นขาที่ ยี่สิบหก นะครับ แล้วก็เป็น output ก็คือเป็นขาของหลอดไฟนะครับ ในส่วนของ while true นะครับ เราก็จะสั่งให้ขาของหลอดไฟนะครับ เป็น หนึ่ง แล้วก็ หน่วงระยะเวลาเป็น หนึ่ง วินาที แล้วก็ดับนะครับ เป็นระยะเวลา หนึ่ง วินาที ก็คือติดดับ ห่างกัน หนึ่ง วินาทีนะครับและนี่ก็คือการทำงานของ แอล อี ดี ครับ เมื่ออัปโหลดโค้ดไปที่เรียบร้อยแล้ว ก็จะติดดับทุกๆ หนึ่ง วินาทีนะครับ